สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้รับชมวันนี้มารีวิวสวนบ้านยายนะคะเพื่อนๆ ทางด้านซ้ายและด้านหลังของตัวบ้านยาย บ้านหลังนี้ยายก็ปิดเอาไว้นะคะ ไม่ได้มีใครนอนยายปิดเอาไว้ ดูขนุนดูกล้วยบ้านยายนะคะ เพื่อนๆไม่อดไม่อยากค่ะ ดูนะคะ ผักก็มีมะนาวก็มีกล้วยก็มีหลายพันธุ์นะคะ ดูหอมทองกล้วยบ้านเรียกว่าพันธุ์อะไรยายไม่รู้ มะพร้าวบ้านยายก็ไม่อดไม่อยากค่ะ วันนี้มารีวิวสวนบ้านยายทางด้านซ้ายและด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เยอะแยะค่ะที่บ้านยายของกิน <laughs> ยายก็พูดเล่นค่ะ ยายมารีวิวสวนบ้านยายให้เพื่อนๆได้รับชม ว่าสวนบ้านยายทางด้านซ้ายและหลังบ้านยายปลูกอะไรบ้างนะคะ พามาทำความรู้จักกับสวนบ้านยายดูนะคะ กล้วยไม่อดไม่อยากค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์หอมทองหอมเขียว เยอะเลยค่ะ ยายไม่รู้จักสายพันธุ์รู้แต่ว่าปลูกกล้วย ดูนะคะ เยอะแยะค่ะ ออกเครือปีนี้ ดูนะคะ ฝนตกอุดมสมบูรณ์ทำให้กล้วยบ้านยายแข่งกันออกดอกออกหมากออกผลนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ จะเลือกพันธุ์ไหนต้นไหนคะดูค่ะ มีหลากหลายค่ะ ดูนะคะ หอมทองหอมเขียวมีหมดค่ะเพื่อนๆ อวดฝีมือค่ะ ยายไม่ได้ปลูกแม่ยายคนปลูกดูนะคะ เพื่อนๆ ยายถ่ายรูปรีวิวสวนบ้านยายชะอมก็มีอันนี้ถนนออกไปบ้านถาวรนะคะ เป็นข้างนอก ดูบ้านยายมีทั้งถนนทางซ้ายและถนนทางขวา ดูนะคะ กล้วยกล้วยชมกล้วยขมิ้นก็มี ดูนะคะเพื่อนๆ ยายมารีวิวต้นกล้วยวันนี้ รีวิวสวนบ้านยาย ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้โหไหมคะ ไม่ใช่ปลูกดอกไม้เป็นอย่างเดียวนะคะ ปลูกกล้วยก็เป็นค่ะ ชมตัวเอง ตัวเองไม่ได้ปลูก <laughs> แม่ยายปลูกค่ะ แต่ยายมารีวิวดูนะคะมะพร้าวบ้านยายเยอะแยะไม่อดไม่อยาก ผักก็มีค่ะ ดูนะคะ รอบสวนรอบบ้านยายมีแต่แบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆผู้รับชม ดูเครือนี้ เยอะแยะค่ะ ของกินไม่อดไม่อยากค่ะ ดูนะคะ ยายไม่ได้ถ่ายรูปเฉยๆค่ะ ดูนะคะ ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยรอบบ้านค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ ยายพามาชมสวนดูต้นนี้ โอ้โห ดูนะคะ หักเครือก็มีค่ะ ยังไม่ออกดี ดูฝนตกเมื่อวาน ดูต้นไม้ดอกไม้ ไม้ประดับ ยายถ่ายรูปให้ชมหลายรอบค่ะ ดูนะคะ ชมรอบนี้ก็สวยเหมือนเดิมค่ะ ดูค่ะ ต้นหมากเยอะแยะค่ะ แม่ยายไม่กินหมากแต่ปลูกหมากนะคะ หมากเตี้ยหมากสูงมีหมดค่ะ ดูนะคะ ยายมารีวิวค่ะ รีวิวสวนบ้านยายดูนะคะ มีมะม่วงขนุนมีหมดอัญชันที่ยายเก็บดื่มทุกเช้า ดูต้นลำไยทำให้เอียงไม่ให้สูงค่ะ ดูนะคะ ยายรีวิวให้เพื่อนๆได้ชม ดูค่ะ พันธุ์เตี้ยพันธุ์สูงมีหมดค่ะ รอบรั้วบ้านไม่ให้ที่ดินว่างเปล่า คนขยันก็แบบนี้เลยค่ะ กล้วยหอมทองดูนะคะ น้อยหน่าก็มีค่ะเพื่อนๆ ชมความงามของธรรมชาติสวนบ้านยาย มะละกอก็มีค่ะ ดูนะคะ ยายรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมดูนะคะ สวนบ้านยาย เยอะแยะค่ะ ของกินไม่อดไม่อยาก ดู ผักก็มีนะคะ ผักยอ มีหลายต้นค่ะ ต้นยอ ดูกล้วยบ้านยาย มะพร้าวบ้านยาย เยอะแยะค่ะ ดูนะคะ ยายพามาชมค่ะ เพื่อนๆผู้รับชม กล้วยเตี้ยกล้วยหลายพันธุ์ค่ะ ปลูกหลายอย่าง ดูนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้มีหมดค่ะ ดูนะคะ ล้อมรั้วเอาไว้ไก่มากิน ไก่กินต้นกล้วยค่ะ กล้วยออกใหม่นี่ มาจิกกินดูนะคะเพื่อนๆ มะนาวมะกรูดมีหมดค่ะ ขยันปลูกชมตัวเองค่ะ ยายบอกว่ารีวิวก็รีวิวค่ะ ดูนะคะ เพื่อนๆจะชมต้นไหนคะ มีหมดค่ะ เพียงแต่ยายไม่เคยได้ลงภาพแค่นั้นเองค่ะ ดูนะคะ มะละกอก็มีกำลังดกเลยค่ะ ดูนะคะ มะพร้าวปลูกใหม่ก็มี มีทุกอย่างค่ะ ขยันปลูก ชมตัวเอง ตัวเองไม่ได้ปลูกแม่ยายค่ะ กินเม็ดหวานปลูกเอาไว้ มะพร้าวมะม่วงฝรั่งใบมะขามแกงยอดมะขามดูนะคะ เยอะแยะค่ะ ของกินไม่อดไม่อยากดูนะคะ ยายพามาเดินชมมะนาว นี่เป็นทางซ้ายของตัวบ้านยายและหลังบ้านยายนะคะ ทางด้านขวาก็มีแต่ยายไม่ได้รีวิวค่ะ รอบๆบ้านยายมีแต่ต้นไม้ค่ะ ทางซ้ายทางขวาด้านหน้าด้านหลังต้นไม้เต็มมากพลู เยอะแยะค่ะ แม่ยายก็ไม่กินค่ะ แต่ปลูกค่ะ ดูนะคะหมากเตี้ย ใบพลูมีหลายเครือค่ะ ดูนะคะ ล้อมไว้ไม่ให้ไก่เข้ามากินต้นกล้วย ไก่ชอบกินมากเลยค่ะ กล้วย กล้วยที่ออกใหม่นี่โอ้โหจิกกินขึ้นกิน ดูนะคะ ต้นหมากเตี้ยๆค่ะ ดูค่ะ มะพร้าว มีหลากหลายค่ะ เพื่อนๆผู้รับชมมาชมสวนบ้านยายเป็นยังไงคะ ยายพามารีวิว คลิปยาวหน่อยนะคะ ดูค่ะ มีทุกอย่างที่สวนบ้านยายนะคะ ยายมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชม กล้วยตานีก็มีค่ะ ดูนะคะ นี่เป็นกล้วยตานีค่ะ นี่เป็นที่อยู่ใกล้ๆยุ้งข้าวบ้านยายนะคะ ข้างหลังบ้าน ดูนะคะ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองหอมเขียวมีหมดหลากหลายสายพันธุ์ยายไม่รู้จัก รู้แต่ว่าปลูกค่ะ ดูนะคะ เยอะแยะค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นต้นกล้วยบ้านยายนะคะ เป็นกล้วยตานีปลูกเอาไว้ใกล้ๆยุ้งข้าว ต้นมะพร้าวยายบ้านยายนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ปีหนึ่งแม่ยายก็ได้ตังกับมะพร้าวเยอะเหมือนกันค่ะ ดูนะคะ กล้วยน้ำว้า เดินถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชม ดูนะคะ กล้วยบ้านยายนี่แหละค่ะ แม่ยายเป็นคนปลูก ยายเป็นคนมารีวิวสวนค่ะ ดูนะคะ ไปทางซ้ายทางขวาในสวนบ้านยายนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ยายถ่ายรูปให้ชมนะคะ ด้านหลังบ้านยายมีหมดค่ะ ดูนะคะ น้อยหน่ามะม่วง ปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะ เต็มสวนเลยค่ะ ไม่ให้พื้นที่ว่างเลย ดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวสวนบ้านยายดูนะคะ เป็นโรงรถบ้านยายค่ะ ด้านหลังทำที่จอดรถ อยู่ใกล้ๆป่ากล้วยดูนะคะ ต้นมะม่วงต้นกล้วยมีเยอะแยะเลยค่ะ ต้นหมาก ปลูกใหม่ก็มีปลูกเมื่อก่อนก็มีดูนะคะ เดินชมถ่ายรูปต้นมะพร้าว ดูค่ะ มีเป็น10กว่าต้นค่ะมะพร้าวบ้านยายทั้งที่ให้ผลไม้และปลูกใหม่ ดูนะคะขมิ้นชันก็มีค่ะ เยอะแยะค่ะ ดูนะคะ เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมมาทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ ดูค่ะต้นส้มโอ ดูค่ะรีวิวส้มโอค่ะวันนี้ ทางด้านขวาก็มียังไม่ได้รีวิวนะคะ รีวิวทางด้านซ้ายสวนบ้านยายส้มโอ เยอะแยะเลยค่ะ ให้ผลไม้เยอะแยะค่ะ ดูนะคะ เป็นพันธุ์ทองดีค่ะ เนื้อสีชมพู ดูนะคะ รีวิวต้นส้มโอ ผลไม้ส้มโอให้เพื่อนๆได้ชม งดงามสวยงามกับสวนผลไม้บ้านยาย เป็นยังไงคะเพื่อนๆได้รับชมดูนะคะ ดกไหมคะ รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมว่าสวนยายก็มีนะคะ อวดชมสวนตัวเอง <laughs> ยายก็พูดเล่นค่ะเพื่อนๆ รีวิวให้เพื่อนๆได้ชม ว่าที่บ้านยายก็มีสวนค่ะ ดูนะคะ ดกไหมคะ ยายรีวิวให้เพื่อนๆได้ชม ชมภาพชมบรรยากาศ บ้านยายสวนยาย ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นเศรษฐีวินสัน เขาบอกว่าปลูกแล้วจะเป็นเศรษฐี ยายก็อยากเป็นเศรษฐีก็เลยปลูกค่ะ ดูนะคะ ต้นยอลูกยอ เห็นไหมคะ ด้านข้างทางซ้ายมือค่ะ ดอกไม้ไม้ประดับบ้านยาย ยายโชว์ไม้ประดับค่ะ ดูนะคะ มีหลากหลายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายรูปทั้งหมด ดูนะคะ ต้นพลูต้นมะนาว ทางด้านซ้ายมือบ้านยายค่ะ